ลาบต่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวลาบต่อ
ครับ
แซ่บแซ่บเลยครับเด้อ สิที่นี่เพิ่น
ครับ ไปชิมกินเลย เพิ่นเอาผักแพวมาใส่ คือ
สุดยอดเลยครับ
ใส่
สุดยอด
สุดยอด
ใส่ ขึ้นอีกสองเลย
ในถ้วยนี่เต็มเลยนะครับ
สมกับหากินยากวะ เมื่อครับพี่น้อง
หากินยาก
ตุ๊ต๊ะ พาลุย สวัสดีครับผม สวัสดียามหัวค่ำครับผม มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเอาต่อครับผม พอดีผ่านมาเจ้าของนาเพิ่นบอกครับว่า มาเอาต่อออกให้แหน่ว่าซั่น บินเต็มสวนเพิ่นเลยครับ ต่อฮังนี้เคยมีคนมาเอาแล้วฮังหนึ่งครับ แล้วมันบ่หนีครับ รอบที่แล้วเจ้าของนาเพิ่นว่าเขาใส่ชุดมาเอา แล้วทีนี้เขาบ่ได้เผาอะครับ แล้วมันบ่หนี ทีนี้มันอยู่หม่องเก่าครับผม ทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าเผาออกให้แหน่ นี่ นี่ ลงไปข้างๆ นี่ ลงไปข้างๆ นี่
ลงข้างไหน
นี่ นี่
ลงเปีย
เออ
ว้าย เกือบบุยก็บ่ได้ใส่
เนี่ยอยู่นี่ ต้นหนานี่ นี่พี่ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง
หวานบ่
อันนี้เพิ่น อันนี้จักเพิ่นบ่กล้าหว่านข้าว เพิ่นเอาไว้ถ้างัวกินบุนะ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ลูก เห็นไหม เนี่ย เดี๋ยว นี่นะ ข้างล่าง นี่ครับท่านผู้ชม ข้างล่างให้เขาเอาแล้วเขาใส่ชุดเอาไหม เขากวาดซื่อๆ ไหม เขาบ่ได้เผาไหม มากับพรานนงคือเขาครับผม หูตัวหนาเลย อันนี้ต่ำครับผม น่าจะเอาง่ายสุดครับ มีป่องออกป่องเดียวบ่เนาะ
จ้ะ
พ้นคอยครับผม พี่นกถึงหัวอีกครั้งหนึ่งวะ ทั้งหัวอีกครั้งหนึ่งเดียวครั้งน้อย
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟก่อน
ครั้งน้อยครั้งน้อย มีอยู่ตัวเดียว
เออไปไป เป็นยัง
ทั้งเครื่องมีอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง มันน่าจะแตกออกจากห้างตอนแรกที่เขามาเอาอะครับ
ใช่
นั่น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  นี่ครับท่านผู้ชม ห้างน้อยๆครับผม นี่ครับ มันอยู่มันบ่หูสึกดอกห้างเครื่องนะ ห้างน้อยๆ แต่บ่ฮู้มันสิพัฒนาโอ้น่าสิใหญ่อยู่นะเนาะ นี่ครับ น่าสิใหญ่อยู่ครับต่ออนาคตต่อไป
ดูทรง ปุ๊บ
ดูทรงเถอะ โอ้ยเชฟก็ให้กำลังใจดีขนาดว่าเชฟวะ เชฟพนมพรให้กำลังใจถึงกันแท้พุ่น
ยังไง
อ้าวลงบ่ได้มันก็บุญน้อย บ้าว่ะ
เพิ่นจะบอกฟ้าวมาเอาดีเขาสิมาเอาก่อนเนี่ย
มันเถอะ
ตอนแรกบ้านหนองม่วงหวานมาเอาหังอ่ะ เขามาเอาเขาใส่ชุดเอาแล้วบัดนี้ เขามาเอาแล้วมันบ่หนี ไม่ต้องไปแล้วนก แต่ เอามานี่ คิดว่าห้างนี่แหละสิแบบ สมบูรณ์แบบที่สุด
ใหญ่กว่าหมู่ติ
ว่ามันได้ลูกหลายที่สุดแม่แบบมันบ่ตกถิ่มแม่
บ่ได้กินเลย โอ้ยว่าได้เก็บถุงปุ๋ยแล้วมันตายเลย
มันร้อนมันร้อน
หมดแล้วครับผมบัดนี้ แม่
ไม่น่าบอกโอ้
ในฉันโต
10
หรือว่า
ได้แล้วครับได้แล้ว เดี๋ยวนี้ที่จัดการให้เลย เดี๋ยวไปเลย ดับไฟเพิ่นก่อนครับ
มันเป็นหน่อย
แม่ลูกกำลังเฉียบเลยเลยนี่
นี่ครับมันบ่เป็นสั้นใหญ่แบบ
แม่ โอ
สาม้สี่สั้นสั้นแหมมันเป็นแบบสั้นน้อยๆ
มันกำลังเห็ดใหม่เนาะเออ
ซ้อนกันซ้อนกัน
ไปเฮา
อ่ะมีเพราะ
ไปครับ
ไม่ว่า
ตามกันต่อไปมื้อนี้เราสิไปเฮ็ดเมนูหยังกิน
พอดีหนึ่งที่หนึ่งครับ
นี่ครับ แค่เสร็จก็สิได้ สองถ้วยครับผมเทใส่กันนะนก บับโอ้ ได้บักอย่างหลายแล้วครับพี่น้อง
โลหนึ่งพุ่นละวะเนี่ยหนักอยู่หนักอยู่โลหนึ่ง
นั่นวะ กับพานลุกนะครับผมต่อตอดบ่เขาเลยเนี่ยเอาหลายเทื่อแล้ว
บ่เข้าไปเด้
ผมบ่เข้าไปเด้อผมบ่เข้าไป เอาจะใส่ นี่เป็นหนึ่งนะครับ
ก็
นี่ครับ
ถ่ายทอดสดเบิ่ง
เมนูของเราออกมาแล้วครับผม
อ่ะ อยากเปลี่ยนสิ
แล้วเราเอาต่อเป็นหนึ่งแล้วเราก็เอามาปรุงนะครับ เป็นลาบนะครับผม คล้ายๆลาบแล้ว นะครับแต่ว่าใส่กะหล่ำ เอามาคมซิมีบ้างนะครับ นี่แล้วเราได้รับเกียรติจากนาคมครับผม มาซิม
ความกังเลยเว้ย
เป็นตาแซ่บตาแซ่บ
บอกพี่น้องว่ากินแล้วนะ
สุดยอดเลยครับ เขาเอิ้นว่าอิหยังว่าเมนูอิหยังก่อน
ลาบต่อ
ลาบต่อ นะครับ มื้อนี้สิซิมให้เบิ่งตุ๊ต๊ะพาลุย
ครับ
จัดการบริหารให้ กับอาหารพื้นบ้าน
ครับผมของสูงอาหารราคาแพง
ราคาแพงอยู่
หากินยากอันตรายพร้อม
โซเสียเอามาโซไปเอามาได้
บ้าเอาไว้
แล้วมันบ่มีผู้ใดสิไปเอาง่ายๆเลยครับเด้อ
ยำใส่กัน ดูดีเลยเนาะ
เอา
อัน โตตะกับอิหยังก็
อะไรไม่
อันนี้นี่เสียน
พันนุก
พันนุก
พัน พันสนุก
พันสนุก
พันสนุกแล้วก็อีหยังอีก
ไม่ทำอะไร
อันนี้เชฟ
เคฟผู้ปรุงแต่ง
นม
เป็นไง
เคฟนม
ไม่ต้องเบิ่งอย่างเรามึงต้องหุ่นกับว่าเชฟนะ
<laughs>
ดูดีดูดี
นี่ดิ
แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กิน
นะครับเด้อ
อ้าว
อันนี้เป็นอาหาร ของพี่น้องชาวอีสาน นะครับ
รับต่อ
ลาบ ต่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวลาบต่อ
ครับ
แซ่บแซ่บด้วยครับเด้อสิที่ไม่เพิ่น
กัดไปชี้กินได้ เพิ่นเอาผักแก้วมาใส่ คือหาจอบเลยดี
ใช่ใช่หอม
อืม
ว่าใช่หอม
สุดยอดเลยครับ
ช่วยหอม
สุดยอด
ผักชีกินใส่นี่มันขึ้นอีกสองนึงเลย
สุดยอด ในถั่วนี่เต็มเลยนะครับ
สมกับหากินยากวะ เมื่อครับพี่น้อง
มันหากินยาก
ลองหมดแล้ว
มันไอ้ไต้ครับ
ตัวลองกินลาบก็ผักกาดเลยเดี๋ยวลองเอาผักกาดมาซอยสลัด
ตัวตาพาลุย
ใส่กันเลย มีคนเสียไม่ได้เสียหิวเหนียวมาข้าวเลย ท่านโดนเดี๋ยว เป็นไงเป็นตัว
แซ่บ
เมียนมาเมียน
แน่นตัวเนาะ
เพิ่นสิลาบแต่อันนี้มามันก็สิเป็นรสชาติแบบ มีแต่ตอแล้วก็ยำกินผักไปนำ ดูดีได้เลย
แหน่เบิ่นสองคำเลยแซ่บหลาย มาเด้อครับพี่น้องมากินนำกันครับผม
นี่ผักแพรวซอยใส่ก็อีกเสียบกว่าคิดว่าดิ
แซ่บๆครับ
ผักแพรวหอม
หอมหอมต้นเนาะหอมแดงเนาะ
หอมแดงหอมต้น
เอาเซฟชิมเบิ่งเซฟ
เอาชิมแบบพอแล้ว
โอ้พ่อจิโผใครลองมันรักกินในครัวมาก ครับผมคลิปนี้ก็ กินของแซ่บของราคาแพงครับผม
ข้างเคยกินบ่ตำมัน
หากินยากขนาดครับลาบต่อ
ตำหลำเจียวตำหูอยู่เด้อ
ที่อยู่ราคา700แล้วเนาะ700กว่าจะเอามาได้กว่าจะได้กินเสี่ยงครับผม
กิโล700แล้วเนี่ย
โลละ700ครับผมแซ่บแถม700แต่บ่มีหม่องให้ซื้ออีกต่างหาก บรรยากาศ มื้อนี้แซ่บๆครับผม เดี๋ยวขอจัดการกับลาบต่อกันนะครับพี่น้องจังใดก็พ้อกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กับตุ๊ต๊ะพาลุยด้วยครับผม
มีกินเดียว
สวัสดีครับ
อยู่อย่างไม่กินตัวนี้ กวกน้องมาแต่มันกินได้นะ
แซ่บ